พี่อิมน่ารักอ่ะทุกคน ถ้ามีคนชวนไปเล่นหนังเล่นละครไปจะเล่นไหมไปบอกปีหน้าไปมีอยู่ มีหนัง น่าจะร่วมกับค่ายแหละอะไรอย่างนี้ แล้วพี่อิมเอ็นดูอ่ะเอ็นดู แล้วใดๆบุ๋มมีความรู้สึกว่า คนโก้กับ ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้พี่อิมกับปาย เจอดอกนั้นเข้าไป เจอดอกอ้าวเป็นเพื่อนกันเหรอนึกว่า กันแล้ว เลยอะไรอย่างนี้ เจอดอกนั้นเข้าไปเลยไม่กล้าเข้าใกล้เพราะพี่เขาเล่นจริงไง เพราะพี่เขาเล่น แบบนี้อะอะไรอย่างเงี้ยสายหยาบไง สองคนนี้พยายามเลี่ยงแล้วไปเล่นดนตรีพยายามห่างพี่เขากลัวเขา แกล้ง แล้วกลัวเขาพูดแบบอะไรแบบนี้ คือ ทุกคนสังเกตดูเขาจะกลัวมากสองคนนี้ โดยเฉพาะธนดล นางจะไปเล่นดนตรีเล่นเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยห่าง เพราะว่าถ่วงเวลาให้พี่นักดนตรีขึ้นมาไง คือแบบ กลัวไง สายหยาบเจอหยาบกว่า ถึงขั้นกลัวเลยสิจ๊ะ แต่พี่อิมเขาก็ชมน้องปายว่าร้องเพลงดี มีคนอยากให้ปายไปร้องเพลงกับไปเรียนร้องเพลงกับพี่อิมอะไรอย่างเงี้ย พี่อิมเขาบอกน้องร้องเก่งแล้ว น้องเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะ เป็นไงล่ะสายหยาบ เจอสายหยาบกลัวแล้วสิท่า เจอดอกนั้นเข้าไป นึกว่าเป็นเพื่อนกันเหรอ นึกว่ากันแล้วแล้วแบบ นะ
ไปเล่นหนังกันเล่นละครไปจะเล่นไหม
เล่นครับ เล่นเล่น ก็มันเป็นอีกหนึ่ง part ในปีหน้าที่ตั้งใจว่าจะมีหนังสักเรื่องด้วยครับ
อันนี้คือหนังที่พูดนี่คือไปเล่นกับเขา
มี อันนี้ยังลูกพี่สาวนะป้า คนใช้ที่บ้าน
มึงบอกไปเลยว่าขาดยาย ขาดยายขาดยาย
ยาย เมื่อกี้ไม่ได้ยินว่ายายเลยนะ
ได้ยินว่าอะไร เฮ้ยบอกไปตัว
อ๋อขาดคุณยาย
ขาดคุณยาย
ขาดบทคุณยายแล้วก็คุณทวดที่เป็นแบบว่าเป็น
คุณยาย
feel ที่แบบว่าเราต้องไปดูแลคุณยายคุณทวดฮะ
นั่งรถเข็นเดินไม่ได้แล้ว
อ่า แล้วก็ในบทคือคุณยายจะไม่ได้เดินเองจะมีพยาบาลดูแลส่วนตัว
ใช่ มีพยาบาลดูแลส่วนตัวคือสบายเลยพี่เห็นไม่ต้องเหนื่อย
นี่ว่า โทษนะลูก
ครับ
อันนี้มึงรักกูมากเลยนะคะ
<laughs>
เฮ้ยมันต้องมีแบบว่าคู่หูแบบว่าพี่เล่นละครหลายเรื่องนะ เป็นคนใช้ ติดตามคุณหนูเป็นเจ้าของบริษัทเล่นหมดเลย แล้วก็หนังที่พี่เล่นน่ะหนังทอมดี้อ่ะที่ปายชอบอ่ะ
ปายรู้จักพี่อินในหนังเรื่อง Yes or No
อะไรเย็ดเด็ดนะ
Yes or No 1 Yes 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 or No 1ตั้งแต่ภาคที่พี่อินเป็นน้าที่อยู่ร้านขายเค้ก
เป็นน้าใช่ไหมพี่เป็นน้า
ใช่แล้วก็ตอนนั้น
เออแกพูดอะไรบ้างแกเอาสักฉากหนึ่งฉากหนึ่ง
พี่ตินา ตัด ตอนนั้นแกเหมือนอยู่ในร้านเค้กแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วย
อืม อ๋อ
ใช่ แต่จำว่าพูดอะไรไม่ได้
มานานแล้ว
นานมาก
นุก
ครับ
เอาคืนพี่ใช่ไหมเนี่ย นี่นุกเอาคืนพี่ใช่ไหมพี่รอ
โอ้ยเดี๋ยวโทษ
พี่
ลืม
ทำไมอ่ะก็กอดได้
ชอบจับพุงคน <laughs> ก็เลยกอดแล้วลืม
ก็ พุงพี่กอดได้ผัวพี่ไม่ว่า
ครับ วาย
เดี๋ยวน้องจะใส่เอียร์ให้นะครับ
โอเค
โอเค สวัสดีหน้าจอ
ไม่มา
นักดนตรีหนูอยู่ไหนอะ
เขากำลังเดินเข้ามาอยู่ครับ
เหรอ เอาเล่นเปียโนสิ เอาไปไหนอะ
สบายเลย
ใครอยากให้ปายเรียนร้องเพลงกับอินบ้าง ทุกวันนี้ปายร้องเพลงดีมากเมื่อกี้ตอนร้องเพลงนะบอกปายร้องเพลงดีขึ้นเยอะเลย แสดงว่ามีความพยายามอ่ะ ขอซี เก่งมากกดลงไป ขอซี นักดนตรีของหนูอยู่ไหน ขอซี ปายไม่ต้องเรียนร้องเพลงแล้วล่ะพี่อินว่าปายไปเรียนการแสดงแล้วปีหน้าปายก็ไปเล่นหนังเล่นละครอย่างเงี้ย นักดนตรีไปไหนวะเหนื่อยแล้วนะเฮ้ย ไม่มา ไม่มา นุก เพื่อนหนูอยู่ไหนอะ ไปเพื่อนหนูอยู่ไหนอะ แล้ววงหนูอยู่ไหนอะ วงไม่มาทุกคน แล้วนุกก็ไปจะทอล์กโชว์ เหมือนอยู่บ้านแล้วเลี้ยงเด็กเลยอะจริง จริงจริงเอายังไง อ่ะโอ้สั่งได้กูทุกอย่างเลยอ่ะ อ่ะ กองวงแกนั่นแหละ สนุกละ เนี่ยความเป็นนุกกับปายเนี่ยดูนุกกับปายนะ ความเป็นนุกกับปายเนี่ย อ่ะนุกตีกลองมาพี่จะร้องเพลงไป อ่ะไม่รอดอีก ไป เล่น pattern นั้นไปเดี๋ยวพี่หาเพลงร้องของพี่ได้ ตีไปเรื่อยๆ เพลงอะไรดีลูก ขอสามช่าหน่อยค่ะสามช่า ตีไม่ได้แยกประสาทไม่ได้ สามช่าสามช่า ไม่ใช่นะไม่ใช่สามช่าไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวใครจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้นะเดี๋ยวนุกจ่ายลิขสิทธิ์ให้พี่นะ นุกเอา pattern เมื่อกี้นะนุกจ่ายลิขสิทธิ์นะโอเคไป คอร์ด E คอร์ด E E E ขนมก็จะกิน เราจ๋านั้นลองหันมายิ้มหน่อยสิยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนานอย่าด่วนใจดำทำรำคาญ ใต้แสงจันทร์ฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดังเพื่อนเรือนน้องหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ ยืดยืดหยุดหยุด อย่าล่มนะอย่าดูกับเธอฉันวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเรา มึงรีบขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้